수 없어요. 당신은 그런 생각은 안 했나요? 언제쯤에 그대를 다시 보게 될까? 그대야 내
ต้องตัดอ่ะ
และนี่ก็ มีแต่พวกคุณสามคนเท่านั้นเองนะครับ
หมายความว่ายังกลับไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
มาเปิดกล่องไม่ช่วยกันเปิดกล่องหรอ ของมาส่งอีกแล้ว ต้องบอกว่าครั้งที่แล้วที่ใส่จานอะเอามาแล้วก็ส่งคืนนะ เพราะว่ามันหักอันนี้คือชั้นวางฝาหม้อ นี่ชั้นนี่ไงมันก็เป็นชั้นอย่างนี้ชั้นชามจาน
โอ้ อันนี้ก็คือกล่องในกล่อง
อ๋อนี่อันนี้มีบับเบิ้ลครั้งที่แล้วอะร้านนั้นไม่มี
อันนี้ก็โฟมรองเลยเรียบร้อย ตัดระวังระวังนิดนึงเอ้นี่อ่ะเลื่อนชึบ
เดี๋ยวเราเลือกไซส์ได้เองว่าแบบ จะทำให้มันใหญ่หรือเล็กแล้วก็ปรับเนี่ยขนาด นี่นะคะที่เราคิดไว้ว่าจะตั้งก็คือตรงนี้ เขาจะเป็นมุมแบบเราเอาจานมาวางแหละ โอเคมันต้องอาจจะต้องติดกันลื่นนิดหน่อย อันนี้ก็ที่ใส่ชามนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย พอดีไอ้ตรงขาตรงนี้มันหักพอดีก็เลยได้ส่งคืน คราวนี้ก็เลยซื้อแบบชั้นเดี่ยวชั้นเดี่ยวนะคะ แบบนี้ ดูมือเปล่า
อันนี้ก่อนเข้าแท้ง
เขาเรียกอะไรนะฮอพูดหน่อย เขาเรียกเครื่องอะไรนะ
มันคือเครื่องกรองน้ำใช้ก่อนเข้าบ้าน
อืม
นะครับก็คือมาจากประปาใช่ไหมกรองหยาบก่อนเข้าแท้ง
อ่า ก่อนเข้าแท้งกองครั้งหนึ่ง
ก่อนเข้าแท้งเสร็จปั๊มดูด แล้วก็กรองละเอียดอีกหนึ่งตัว จากก่อนเข้าบ้าน
อ๋อ อ๋อโอเค
ก็คือไปใช่
ให้เราใช้น้ำได้ปลอดภัยกว่าเดิมครับ
ค่ะ
เพราะว่าทุกวันนี้บางทีพวกก๊อกน้ำอะไรมันเป็นตะกันไวกว่าเมื่อก่อน
อ๋อ
เพราะว่ามันมีพวกหินปูนครับมากับน้ำเยอะ
อืม มี2ขนาด
เวลาทอดไข่เจียวไงน้องเป็นแผ่นใช่ป่ะแล้วก็พลิกได้ไง
เอาไว้หยิบนี่ไก่ทอดชุบชุบชุบ
อ่า อ๋อโอเคเดี๋ยวทอดไอ้นี่ไงทอดน่องไก่ใช่ป่ะ
น้องไก่ใช่ปะ
เออทอดน่องไก่แบบกินอาหารเช้า
ไทยพริกไทย อันนี้นะ ไว้
เอา
อยากมาใส่น้ำมันตอนนี้นะคะเรากลับมาจากซื้อของแล้วเดี๋ยวเราจะลองหุงข้าวด้วยไมโครเวฟดูว่าจะรอดหรือเปล่าแล้วก็ให้ Google ช่วยเราจริงล้างไว้แล้วแล้วก็ล้างอีกทีหนึ่งลองดูก่อนนะ ปล่อยนะ มุมกล้องมันแปลกๆอ่ะ เดี๋ยวน้ำสุดท้ายใช้น้ำกินนะคะ ก็เช็ดก้นอันนี้เขาเป็นเหมือนเซรามิกเลยนะเนี่ย เขาบอกให้ใส่ 1.5 เท่าก็คือ1ถ้วยอันนี้ครึ่งหนึ่งแต่ว่าจะเกินไปนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้เราใส่ข้าวเกิน แต่เดี๋ยวเราจะแค่10ก่อนแล้วเราเอาออกมาดู ขอให้รอด ก็เดี๋ยวรอจริงๆเขาให้อันเนี้ยเขาให้ประมาณ15นาทีแต่เราลองที่10แล้วก็เอาออกมาดูก่อนเอาจริงป่ะทุกคนคือแค่หุงข้าวอ่ะก็งงแหละ
พี่ลองใส่ไหมไปลองไง
ไม่ฉันจะทำไง
อืม
ให้เป็นผู้ช่วย เมื่อกี้พี่ฮองก็มาช่วยสิ่งแรกทำไมมันเปื้อนอะ สิ่งแรกที่ได้มานะคะก็ โฮมโปร ได้ของสุดแสนจะมินิมอลนะคะก็คือ น้ำตาลมิตรผลน้ำพริกพี่ฮอหยิบ แล้วก็เซเว่นนะคะเดี๋ยวนี้มีทุกอย่างเขาแถมอันนี้มาด้วย ซื้อครบ100ก็แถมมา
แก้วกาแฟปะที่พี่บอก
ใช่น่ารักมาก
คิ้วสุด แก้วชาได้เลย
ใช่เป็นแก้วแบบนี้แต่มันเปื้อนๆนิดหนึ่ง ก็วันนั้นไปบ้านเจอ้อมาอันนี้อร่อยมาก น้ำบ๊วยอะ่ะแล้วก็วันนี้นะคะเมนูของเราจะเสิร์ฟด้วยไข่เจียว ใส่หัวหอมแล้วก็พริก แล้วก็ถุงนี้นะคะที่ฮอซื้อ ขนม เอ้ยไม่ใช่ขนมแคบหมูต่างๆคือเขาก็คงกลัวว่าอาหารอะ กินไม่ได้ <laughs> มาม่าเผ็ด นี่พี่ฮอมาโรยางเกลือซื้อเพราะว่า ขวดสวยมากคุณต้องเข้าใจนะว่าแบบแม่บ้านมือใหม่แม่บ้านแบบเน้นอุปกรณ์ ฝีมือไว้อีกเรื่อง
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกิน
กินไม่ได้ก็ ต้องกินแกะออกมาแล้วสวยงาม แกะออกมาแล้วสวยงามสุดๆ
อยากกินน้ำพริกผัดฝีมือน้องแก้วอีก
อ๋อ <laughs> สมัยก่อนก็ทำอยู่นะ
พริกผัดหมู
นี่ น้ำปลาแท้ เขาเขียนว่าพรีเมียมก็เลย เลือก <laughs> แต่เป็นสูตรที่แบบคีโต ซื้อพระขวดซอสศรีราชานะคะเก๋ๆแบบนี้นะคะไปเริ่มกันเลย
เปิดดูก่อน
ว้าย
ว้าว
สุกอยู่
สวยสวย
ว้ายสวยเลย สวยเลยนี่มันสุกหรือยังวะ อุ้ยมันเหมือนสุกเลยอะ
จิ้มมาหน่อยดิแล้วก็บีบดู
อ่ะลอง ว้ายเป็นข้าวเลยอะ เป็นไงสุกยังสุกแล้วเหรอ
ถูกเลย
สวยงาม เกลือเกลือ โอ้ยทุกคนแย่มากไม่มีมีดเพราะว่าเราเล็งมีดแบรนด์หนึ่งไว้รอ 9.9 เอ้ยรอ 10.10 ฉันก็เลยจะลอง ใช้ตามสไตล์ ฉันว่าต้องคัตเตอร์แล้วแหละ ได้เลยได้เลย อันนี้คือได้เลยเลิศ ไม่พอ แต่ไม่พอแค่นี้แน่นอนงั้นก็ทีละสองดีกว่า คนละรอบ ง่ายสุด อุ้ยหอม หอม อ๋อ
ว้าว
ยังไม่สุก ว้าว นี่จ้า พอได้อยู่ อ่างกำลังจะได้ใช้แล้วนะคะเพราะว่าเรามีน้ำร้อนน้ำอุ่นแล้วแล้วก็ นี่เลยเขาจะเป็นสองฝั่งแบบนี้นะคะสีแดงกับสีฟ้าถ้าเป็นห้องนี้และเรามีอันนี้พอดีนะคะของทานก็คือเป็นแบบ massage oil ใส่ลงไปด้วย ตอนนี้นะคะเรากำลังมาอีเกียค่ะทุกคนจะมาซื้อชั้นนะคะไปตั้งบนตู้เย็นทุกคนแสงมันอาจจะมืดๆนิดหน่อยเพราะว่ากำลังขึ้นไปที่จอดรถนะคะ ก็เดี๋ยวไปช้อปปิ้งกันค่ะ อันนี้ก็คือน่าสนใจนะคะ ที่กรอง แบบสมมติเราใส่ไปในท่อแล้วกรองเราจะได้ไม่ใช้มือแบบว่าไปแงะ นี่ก็คือจะลิงก์แบบความชมพูชมใจด้วยกันนิดหน่อย คลิปนี้ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไร อาจจะเป็นคลิปแบบว่าเปิดเห่อทั้งคลิปเลยหรือเปล่า เปิดรวมๆหมายถึงว่าแบบทุกคนก็จะเห็นคลิปว่า เปิดอีกแล้ว เปิดอีกแล้ววันนี้ก็มาอีกแล้วนะคะ4ชิ้น อันนี้อะไรอ่ะ บางทีสั่งไปก็ลืมอ่ะ เพื่อนๆอาจจะ อยาก ได้พิกัดหรือว่าใครที่แบบกำลังทำบ้านหรือหาของจัดอะไร อันนี้คืออะไรรู้ไหมชั้นวางน้ำหอม แบบ4ชั้นเป็นอะคริลิกใส แต่เขาแบบว่าติด มาเห็นนะ เวลาล้างจานอะทุกคน คือแก้วอะเป็นอายุเยอะไม่รู้เกี่ยวเปล่า แต่คือแก้วอะไม่ได้กระแดะนะ แต่ว่าล้างมือด้วยน้ำยาล้างจานแล้วมือแห้ง คือตอนนี้ก็ต้องรอแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่เขาใส่กันล้างมืออะรู้สึกได้เลยอะว่าตัวเองเหมือนแอบจะแพ้อะก็เลยใช้วีคีน วีคีนก็โอเคขึ้นหน่อย แต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าต้องใส่ถุงมือล้างจานอะอันนี้จะเป็นแบบแขวน แล้วก็ใส่ผ้า แบบตรงเนี้ย สมมุติอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวไปใส่ให้ดูนะ แล้วก็มีตะขอไว้แขวนแบบชุดทำครัวอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวไปติดแล้วก็เดี๋ยว รีวิวอีกที อันนี้คือแขวนชั้นเข้าไปแล้วก็ใส่กระดาษทิชชู่ที่เสียบ อันนี้เขาจะไว้ห้อยแก้วใช่ไหม แบบแก้วอย่างเงี้ย ห้อยลงมาตามที่เรา built-in ใช่ปะ อันนี้นะคะที่แขวนของเราก็ได้เรียบร้อยแล้ว ความพีคคืออันนี้ค่ะ มัน กว้างไม่พอที่เราจะเอามาติด ตอนแรกเราจะเอามาติดตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของที่แขวนนะคะ เขาจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ได้อีกแล้ว จริงๆมันต้องตรงนี้นะคะ แล้วมันก็แบบแขวนมา ส่วนอันนี้นะคะได้ แล้วเราก็เอาทิชชู่มาใส่เนาะ ชั้นนี้นะคะที่เราซื้อมาใส่ โอ้ พอดีเดะเดะ ก่อน พอเปิดไฟก็โอ้สวยงาม เลิศเลิศ
เชิญค่ะ ว้าว
คุณมิจิโกะ ถ้าหายดีแล้วกลับไปเขียนนิยายกันต่อ
อ้าวคนทันฟู ฉันรู้สึกสะดุดใจนะสิ แล้วตอนนั้นก็เลย
ตอนนี้นะคะหน้าบ้านกำลังติดประตูอัตโนมัตินะทุกคน หน้าตานะคะก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็คือสีดำเข้ากับบ้านสุดๆช็อปเยอะมากนะคะส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับบ้านทางนั้นนะคะก็เลยคิดว่าแบบเห่อกันเรื่อยๆดีกว่าทุกคนจะได้ดูด้วยว่าแบบมีอะไรบ้างนะคะจะได้อัปเดตกันไปเนาะก็จะเป็นสีขาวแล้วก็เป็นสีไม้อันเนี้ยจะเอาไว้ห้องสตูนะคะตอนนี้เรายังไม่ได้แต่งห้องสตูเลยนะคะแต่ถ้าแต่งเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูก็จะเป็นสีไม้ๆที่แก้วชอบช่วงนี้นะคะแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นสีขาวธรรมดายาวๆนะคะอันนี้ก็คือเป็นผ้านะคะผ้าเช็ดในห้องครัวอะไรอย่างเงี้ยคือเช็ดจานก็ได้หรืออะไรเงี้ยคือที่มีมันไม่พอนะคะก็เลย สั่งมาเพิ่ม เขาหน้าตาเป็นแบบนี้คือแก้วอะอยากทำอาหารใช่ไหมแต่ว่าบอกเลยว่าแพ้น้ำยาล้างจานเคยพูดไปแล้วแหละและนี่นะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองๆประมาณนี้แล้วมัน ดูแบบดี กลัวไหม ขึ้นมาได้ไงขึ้นมาได้ไงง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 ง น้ำยาล้างจานหรือว่าแบบสบู่ล้างมืออะไรแบบนี้นะคะก็ซื้อมา2อันคนละไซส์นะอันนี้นะคะจะเป็นตัวใส่น้ำมันแล้วก็แบบเป็นแบบสเปรย์อ่ะคือหลังๆแก้วทำอาหารใช่ไหมกำลังฝึกอยู่ไม่ได้เก่งหรอกแต่รู้สึกว่าใส่น้ำมันบางทีโรยไปแล้วมันดูเยอะไปก็เลยอยากจะแบบฉีดแบบที่เขาชอบทำแบบปิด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 แบบนี้นะคะก็เลยซื้ออันนี้มาเฮ้ยดูดีนะเนี่ยแล้วใส่น้ำมันยังไงเปิดยังไงนะ อ๋อเปิดเลยแล้วก็เทใส่ฝั่งนี้นะคะข้างหลังเราตอนนี้นะ งงปะ งงนะ งงงงเอองงงง แต่จริงๆของพวกนี้คือมันก็ต้องใช้ต้องมีแหละเนาะ อ๋อ อ๋อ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  อันนี้นะคะ เขาอุ้ย สวยอยู่นะข้างๆเป็นสีเงินเงิน นี่จะเอามาวางเครื่องปรุงพอหรือเปล่าอะหลังๆรู้สึกเครื่องปรุงเยอะแล้วอะ อย่างเงี้ยแต่ว่าเครื่องปรุงมันจะเล็กกว่านี้นะ แล้วแม่จะหมุน ทาดานอันนี้ก็คือที่ทอดไข่ดาวนะคะให้เป็นรูปหัวใจหรือรูปดาว ว้าวอันนี้นะคะจะเป็นช้อนใหญ่อ่ะเคยเห็นคนเกาหลีเขากินปะสมมติกินแบบ เป็นสีไม้ไม้ไม้เข้ม ช้อนใหญ่เอาเรื่องนะเนี่ยสองสีกับหนึ่งช้อนใหญ่แบบนี้จ้าน่ารักมากส่วนอีกชามนะคะก็คือน่ารักเหมือนกันนี่เทียบขนาดไซส์2อันใดๆคือลายแบบสวยมากเป็นโทนชมพูนะคะแล้วอันเนี้ยก็คือไว้ใส่ข้าวแล้วก็แบบกินได้เลยคือน่ารักมากแต่แก้วอ่ะไม่ค่อยชอบชามที่เป็นแบบ อย่างเงี้ยกลัวมันแตกทุกคนแก้วอ่ะชอบชามไม้ที่คลิปที่แล้วน่าจะเห็นที่ไปซื้อมาจากอีเกียคือดีมากๆนะคะอันนั้นคือแบบไม่ต้องกลัวแตกเลยแต่อันเนี้ยก็จะมีความแบบ feel นิดหน่อย เรียบร้อยนี้นะคะแกะนี้ก่อนตรงปกมากคือรอของแบบพักใหญ่แต่ ของเล่นแมวที่ ตรงปกสุดๆสวยงาม
มีลิสต์เขียนให้ด้วย
ว้าวไข่แฝด
อืม
มันมีความเปรี้ยวๆอะเนาะ
ใช่
ต้มจืดรสชาติดีใช้ผงปรุงสำเร็จ <laughs> อันนี้คือน้ำยาฉีดนะ เป็นแบรนด์นี้ เขาเรียกว่าอะไรอะฉีดขจัดคราบในห้องครัว ที่อยากได้จริงๆก็คืออันนี้กรรไกรนะคะ ฟังเสียง ตัดลูกชิ้น ตัดนู่นตัดนี่ รู้สึกว่าใช้กรรไกรตัดแล้วมันแบบง่ายแล้วก็สบายใจเรามากๆ นี่นะคะ น่าจะเลี้ยงถูกนะ พอเลี้ยงเข้าไปอย่างนี้นะคะ ก็ดูเรียบร้อยแล้วก็ดูไม่น่ากลัว เพราะว่าเขาก็เก็บปลายมีดเข้าไปข้างในนะคะ แต่ตรงนี้ก็จะเห็นอยู่ค่ะ ซื้อหมอนจำได้ไหมว่าเราเห่อ ปลอกหมอนไป แล้วทีเนี้ยเราคิดว่าปลอกหมอนมันคือปลอกหมอน อันเล็กๆอะแต่คือมันกลายเป็นปลอกหมอนไซส์ใหญ่เราก็เลยต้องหาหมอนไซส์ใหญ่มาใส่ลุ้นมากว่าจะใส่ได้หรือเปล่านี่แต่ว่าอันเนี้ยเห็นรีวิวเยอะแล้วก็บอกว่านุ่มนิ่ม เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องก็ได้ใส่แล้ว อันนี้ก็คือเป็นปลอกหมอนมารีเมโกะของเราที่ซื้อก่อนเอ่ยใดในบ้านนี้เลย ในที่สุดน้องก็ได้ใส่สักที ใหญ่เหมือนหมอนนอนแล้วเลย ไม่ใช่หมอนเอามาพิงหลังใดๆ แต่คิดว่าจะไว้ตรงโซฟาเดี๋ยวหาที่ไว้ก่อน สุดท้ายของวันนี้นะคะ เรามันแม่ครัวยุค 2023 นะคะ เครื่องต้มไข่ก็มา เครื่องปิ้งขนมปังก็มี Oh my god OMG สีแบบ ขาวนวล นี่นะคะ ไปประกอบร่างมาแล้วจริงๆ ไม่ต้องมีอันนี้น่าจะสวยกว่า แต่เขามาเป็นอย่างนี้ก็วางไปก่อนนะคะ แล้วเขาก็จะมีตรงนี้ด้วย แล้วก็สุดท้ายนะคะ เครื่องต้มไข่ต้มใจ เงินกับดำ แต่ว่ารู้สึกว่าก็น่าจะเข้าแล้ว อันนี้เราไม่ได้น่าจะตั้งอะไรไว้ข้างนอกขนาดนั้น เพราะว่าต้มทีก็ยกขึ้นมาทีอะไรแบบนี้ ของเครื่องต้มไข่ต้มได้3ฟอง ประมาณนั้น สุดท้ายจริงๆแล้วของวันนี้นะคะ อันนี้ก็คือผ้าเช็ดมือที่เป็นแบบโบความโบความใจเห็นไหมแล้วก็สีแบบน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนสีขาวอะไรแบบนี้ เป่าพี่ๆเขาไป วิงคือด้วย ตอนนี้นะคะคืออาทิตย์หน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะเตรียมขนของแล้วก็คือหมายถึงว่าไปเก็บของที่บ้านแบบเอาทีวีมาอะไรเงี้ยแล้วมุมตรงเนี้ยที่แบบวางของเนี่ยก็ยังไม่ได้วางเลยทุกคนยังไม่รู้ว่าจะจัดอะไรแล้วก็เสื้อผ้าอีกที่จะขนมาคือต้องแยกเยอะมากเพราะว่าตู้ที่มีเนี่ยอาจจะไม่พอเสื้อผ้าที่มีอยู่แต่ว่าอาจจะแบบว่าเอาไปปล่อยขายหรือว่าบริจาคอะไรอย่างเงี้ยนะและตอนนี้นะคะก็ผ่านมาน่าจะ2อาทิตย์ได้แล้วเราใช้ชีวิตนอนบนเตียง8ฟุตนะคะเรารู้สึกว่าถ้าให้รีวิวสำหรับเราคือดีมากคือได้กางนู่นกางนี่นะคะแต่มีความแบบมันกว้างมากแล้วมันห่างเขาเรียกว่ามันห่างมีความแบบสเปซส่วนตัวในห้องเดียวกันสุดๆถ้าใครต้องการก็ลองดูนะคะเพราะว่ามันก็แบบว่าพี่ฮอก็ตัวเล็กด้วยก็เลยแบบอยู่คนละฝั่งอะไรอย่างนี้เลยเนาะแล้วก็หลังจากที่อยู่บ้านเนี้ยทุกคนก็ได้ความว่าไม่รู้ว่าตอนที่เราจะย้ายสตูไปห้องนู้นอะเราจะชอบหรือเปล่าเพราะว่าเราอะชอบแสงมุมนี้มากๆแล้วก็คืออันเนี้ยแสงไฟ ของที่เขาติดให้อ่ะมันจริงๆแล้วตอนแรกอ่ะมาเปิดตอน built-in เสร็จใช่ไหมเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยแสงไฟแบบสว่างไม่เท่าบ้านเก่าเลย เพราะว่าแสงไฟอันเก่ามันจะเป็นแบบไฟปิงปองกลมๆอ่ะแต่พอมาใช้งานจริงอ่ะแค่รู้สึกว่าแกมันเหมือนแสงไม่เยอะนะแต่มันทำให้หน้านวลหน้าละมุนได้ทั้งแบบกล้อง iPhone ที่แบบยมมี่มากๆนะคะก็ยังพอเอาอยู่อ่ะก็เลยโอเคกับแสงนี้แล้วอ่ะก็เดี๋ยวค่อยดูกันแล้วกันเนาะทุกคนน่าจะอยู่กันถึงจัดห้องสตูแค่กลัวเพื่อนๆเบื่อว่าแบบเอ้า unbox อีกแล้วอะไรเงี้ยก็คือมันเป็นช่วงแห่งการช้อปปิ้งนะคะแต่ว่าวันนี้ก็มีของมาส่งเหมือนกันก็จะเป็นชั้นแล้วก็ ถาดแมวอะไรแบบเนี้ยก็อาจจะไม่ได้เปิดอะไรมากไม่รู้ว่าเพื่อนๆแบบ อยากดูหรือเปล่าลองคอมเมนต์บอกกันนะคะว่าแบบตอนช่วง unpack อะไรเงี้ยชอบไหมแล้ววันนี้นะเป็นวันแรกที่เราเปิดม่านอย่างนี้ เรารู้สึกว่าความเขียวชอุ่มคือดีมากๆ แต่อยู่มานะคะ2อาทิตย์ได้ยังไม่ได้เปิดตรงนี้แบบจริงจังเลยแล้วตอนนี้เหมือนต้นไม้กำลังเขียวชอุ่มสวยมากๆเลย